มาดูครับ
แรกก็โดน
คุณเบอร์3คุณเป็นพนักงานร้านข้าวมันไก่ประตูน้ำร้านเสื้อชมพูจริงหรือสับขาหลอกครับ
เบอร์3เนี่ย
เอาไหม
น่าจะตึ้ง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 ส้มตำมากกว่าจริง
เบอร์3เนี่ยทำงานอยู่สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ผมคุ้นเคยกับร้านอาหารทั้งประตูน้ำทั้งร้านทั่วไป
โอ้โห
แรงงานต่างด้าว
เขาขากินไงสายกินไง
แรงงานต่างด้าวนี่ดื่มชอบกินชอบดื่มนะ
ตอบ
หลอกค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อเมงค่ะ
ชื่อเม้งชื่อเม้งทำงานไหมทำอะไรทำอะไร
ทำงานโรงงานเต้าหู้ค่ะ
ลูกอยู่โรงงานเต้าหู้ อยู่โรงงานเต้าหู้
อยู่สมุทรสาคร
สมุทรสาครไหม
ลาดพร้าว40
อยู่ลาดพร้าว47นี่
ทำงานโรงงานใช่ไหม
อยู่โรงงานแล้วโรงงานเต้าหู้ลาดพร้าว47
อนาคตจะไปอยู่ร้านข้าวมันไก่
อนาคตจะไปอยู่ร้านข้าวมันไก่ไหม อยากไปทำไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะอยู่เจ้าทางขายเต้าหู้ แต่ว่าเรามีบัตรเบิดเรียบร้อยนะทำมากี่ปีแล้วอยู่เมืองไทยนี่
11 ปีแล้วค่ะ
11 ปีแล้ว11 ปีแล้วเป็นคนชาติไหน
เมียนมา
พม่าค่ะ
พม่าพม่าพูดภาษาอะไรกะเหรี่ยงหรือว่าเป็นพม่าหรือว่าอะไร
กะเหรี่ยงได้พม่าได้ค่ะ
ได้สองอย่างเลย
ค่ะ
โอเคพี่โดนคนหนึ่งครับไม่เป็นไรที่เหลือ2 2
ต้องมีโดนอีก2ใช่ไหม
ต้องมีโดน2รอด2เพราะตรงนี้เป็นไอกับหนุ่มหรือว่าปุ้มกับดู
อยู่ด้วยกัน
เราจะต้องรอด
เอาเบอร์2เลยดีกว่า
เบอร์2เลย
เบอร์2ไล่มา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 โอเคคุณเบอร์2คุณเป็นมือสับไก่ขายข้าวมันไก่อยู่ประตูน้ำร้านโกอ่างเสื้อชมพูจริงหรือสับขาหลอกครับ
เบอร์หนึ่งเนี่ยน่าจะมีคนแบบว่ามีคนมาชอบมีผู้ชายมาชอบอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไอ้ข้อมูลนั้นนะ
ยักหน้าด้วยใช่ใช่
ไม่ใช่ข้อมูลนั้นมันนานแล้วหรือเปล่ามัน
เธอยังไม่ออกอาการเขาสิ
ที่เบอร์หนึ่งเนี่ยดูมีคุณวุฒิวัยวุฒิแล้วก็เนี่ยหลายครั้งที่แอบมองลูกชายเจ้าของร้าน
เหตุผลคือเบอร์2มีบุคลิกเหมาะกับเจ้าของร้าน และมันมีการกินเหล้าแล้วยังไม่ไล่ออกยังไม่หาคนใหม่ยังไปตักเตือนจนกลับมาเป็นคนไม่กินเหล้าได้แสดงว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีแนวส่วนเบอร์หนึ่งเป็นป้าที่ขายอาหารตามสั่งอยู่
ป้า พี่สาว
ป้าสั่งผัดกะเพรา
ขายข้าวมันไก่
ร้านข้างๆเป็นแผงขายข้าวผัดกะเพรา
เบอร์สองเอาเบอร์สองเพราะ
กระจายความเสี่ยงเพราะดูขี้เบื่อเขาอาจจะแบบ
กระจายความเสี่ยงผมเป็นเรือบอกว่ากระจายความเสี่ยง
กระจายความเสี่ยงกระจายความเสี่ยง
อันนี้เป็นหมูกับ ปุ้มนี่เลือกแต่แรกเลย เปลี่ยนใจ ตอบครับ
จริงค่ะ
ข้อนี้นะผมบอกเลยถือว่าน้องปุ้มนี่เป็นคนที่ยึดมั่น
ไม่เปลี่ยนเลย
เขาเลือกมาปุ๊บดูเป็นคนที่วิเคราะห์เอาข้อมูลมาเฮ้ยข้อกินเหล้าเฮ้ยไอคนนี้หน้าตาแล้วน่าจะอยู่อะไร
แนวเขาแนวเดียวกันคือมีบุคลิกเป็นคนมีบุคลิก
แนว เธอใครชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อทิพย์ค่ะ
คุณทิพย์ทำงานอะไรครับ
ทำงานเป็นแคชเชียร์มินิมาร์ทที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
เป็นแคชเชียร์มินิมาร์ทสุวรรณภูมิคุณเป็นแคชเชียร์มินิมาร์ท
ไม่น่าหรอกพยักพเยอะตลอดเวลาเลยอะ
รับแขกค่ะรับแขกค่ะนะวันนี้ขอบคุณสองท่านเบอร์1เบอร์3ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มา ที่เบอร์2
คนนี้
ดูคนนั้นไม่ใช่
ลืมไป
เลือกเบอร์นี้จะเปลี่ยนเปล่า เอ๊ที่คุณอ้อยอายุ35ฮะปีนี้นะ
สับไก่มากี่ปี
20ได้
โอ้โห20 ปี20 ปีเลยเหรอ
สับอายุ20เหรอคะสับตั้งแต่เป็น
ไม่ทำตั้งแต่10 กว่า
ตั้งแต่เป็นเด็กเลย
ตั้งแต่เป็น
เด็กๆเข้ามาทำงานแล้วเฮ้ยคุณสับคนเดียวไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่มีกี่คนที่เป็นหน้าที่สับไก่
4 คน 5
4 คน 5 คน
สลับกันเหรอ
จ้ะ
สลับกันแต่ว่าเวลาสับเนี่ยเขาสับคนเดียวหมดหน้าที่คนนี้ปั๊บไปคนสองมือสองมามือสองหมดไม่ไหวแล้ว
2-3 ชั่วโมงอะไร
ไม่ไหวแล้ว
ประมาณนั้น
ไก่ตัวนึงได้กี่จานเอางี้เดี๋ยว
ประมาณ
ตัวหนึ่ง
ประมาณ
เกือบ20ประมาณนะ
โอเคแล้วสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้าน
อร่อยตรงไหนของเรา
ข้าวไก่หรือว่าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเขาบอก
ข้าวกับน้ำจิ้มแปลว่าไปที่ร้านนี่ไม่ต้องสั่งไก่ก็ได้กินสั่งข้าวกับน้ำจิ้ม
ได้40 บาทเหมือนกัน
40 บาทเท่าเดิม
แตงกวา
เนี่ยเมื่อกี้บอกเลยเฉพาะพี่นะ
แล้วเคยกินเหล้าแล้วอกหักยังไง
ก็มีอยู่ช่วง
เดี๋ยวร้องไห้ไหมอ่ะไม่ต้องร้องไห้นะ
พี่ก็ได้
แฟนผู้หญิงใช่ไหมอกหักจากผู้หญิง
ผู้ชาย
อกหักจากผู้หญิง
วันนี้ขอบคุณมากนะฮะคุณบุญชูโล่สำราญคุณอ้อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้
เลิกรายการเลิกรายการ
โอ้ยเราแกะไว้ให้แล้วน่ากินจังเลย
แกะไว้ให้แล้ว5 เม็ด
เหมือนแปะกล้วยน่ากินจัง
ตา
ผู้ใหญ่ก่อน
เลยพี่แอด
ผู้ใหญ่ก่อนพี่
5 เม็ดรวดเลยเหรอ
กรึบเลย
พร้อมกัน
จะบอกให้
อะไรฮะ
กำลังเปรี้ยวปากอยู่พอดี
กำลังเปรี้ยวปากมันไม่ใช่กำลังปากเปรี้ยวหรอกพี่เอ้ย
เอาอมก่อน
ใต้ลิ้นเนี่ยไว้ใต้ลิ้น
นะพี่
พี่เชื่อผมถ้าไว้ใต้ลิ้นเนี่ยมันอะไร
ไม่ดี
อะไรไม่ดีเหรอ